รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้ค่ะ เพราะว่าสบู่ดำเนี่ยเป็นพืชที่ให้พลังงานชนิดหนึ่งค่ะ
รู้
รู้ค่ะ ก็ดำดำไง <laughs> ไม่ถูตัว
ไม่รู้มันคืออะไรหรอ
ก็รู้อ่ะ
รู้จักครับ เป็นพืชสมุนไพรครับ มีทั้งคุณและโทษครับ
ประเทศไทยของเราได้มีการใช้พลังงานเชื้อเพลิง เช่น น้ำมัน ซึ่งพลังงานเหล่านั้น เป็นการใช้พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ไม่สามารถหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทางกลุ่มของพวกเราได้มีการคิดค้นหา และได้มีการศึกษาวิจัยนอกห้องเรียน ได้เล็งเห็นว่า พืชสบู่ดำเป็นพืชที่สามารถให้น้ำมันได้ ดังนั้นกลุ่มของพวกเรา ได้เลือกใช้ในการศึกษาหาข้อมูล ซึ่งแปลงของเราได้มีการปลูกสบู่ดำที่มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี
เราจะพาไปชมแปลงสาธิตการปลูกสบู่ดำของวิทยาเขตเรานะคะ
ต่อไปเราจะไปดูแปลงกันนะคะ ไปค่ะ เชิญค่ะ ไปตรงไหน ไปค่ะ ถึงแปลงเกษตรนะคะเดี๋ยวเราไปพาไปดูต้นสบู่ดำกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะนี่นะคะก็ต้นสบู่ดำนะคะ ต้นสบู่ดำนะคะ ดอกจะประกอบไปด้วยดอกเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะคะ อยู่ในดอกเดียวกันเรียกโมโนอีเชียน นะคะ ส่วนใบนะคะ ใบจะมีลักษณะเป็นวงรีนะคะ ส่วนปลายใบจะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะ ต่อไปนะคะคือผลค่ะ ผลของสบู่ดำนะคะ นี่คือผลสบู่ดำนะคะ จะมี3ภูในผลเดียวกันค่ะ ค่ะ อันนี้คือสารไฮโดรไซยานิกนะคะ ซึ่งอยู่ในยางของสบู่ดำ
ต่อไปเราจะเป็นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆจากเว็บไซต์ ซึ่งจะเสนองานในรูปแบบของ PowerPoint
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะนำเสนองานวิจัยที่เกี่ยวกับสบู่ดำ ซึ่งนำมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซลค่ะ
ขอเชิญรับชมการนำเสนอของทางกลุ่มได้เลยค่ะ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ นายถาวิทย์พันธุ์พืช นายนิพัฒน์ชัยโฉมยง นางสาวปิยพรสอนใจ นางสาวพรจรัสสิงหวรชัย นางสาวภัทราพรพวงมาลี นางสาววาสนาเตียวเจริญกิจ และนายสันติแก่อิน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 สาขาวิทยาศาสตร์การเกษตร มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี ดำ ชื่อวิทยาศาสตร์ จาโตฟาเคอร์คัส วงศ์ยูฟอร์เบียซีอี ชื่อสามัญ ฟิสิกนัท สบู่ดำ เป็นพืชน้ำมันที่ได้จากเมล็ดสบู่ดำ สามารถใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล โดยไม่ต้องใช้น้ำมันชนิดอื่นผสมอีก ใช้เป็นสมุนไพรรักษาโรค ใช้ปลูกเป็นแนวรั้วเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงเข้าทำลายผลผลิต แต่เนื่องจากมีสารไฮโดรไซยานิก มีกลิ่นเหม็นเขียว จึงไม่นำสบู่ดำมารับประทาน สบู่ดำจึงเป็นพืชที่น่าให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งในสภาวะที่ราคาน้ำมันดีเซลมีราคาสูงอย่างในปัจจุบัน ลักษณะของสบู่ดำ ต้นสบู่ดำเป็นไม้พุ่มยืนต้นขนาดกลาง ความสูง 2-7 เมตร อายุยืนไม่น้อยกว่า 20 ปี ลำต้นและยอดคล้ายละหุ่งแต่ไม่มีขน ลำต้นหักง่ายและเนื้อไม้ไม่มีแก่น ดอกสบู่ เป็นช่อกระจุกที่ข้อส่วนปลายยอด ขนาดเล็ก มีสีเหลือง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีดอกตัวผู้มากกว่าดอกตัวเมียในช่อเดียวกัน ผลสบู่ดำ ผลมีลักษณะเป็นพู โดยส่วนมากจะมี3พู สีเขียวอ่อน เวลาสุกแก่จัดจะมีสีเหลือง อายุของผลสบู่ดำ ตั้งแต่ออกดอกถึงผลแก่ประมาณ 60-90 วัน การใช้ประโยชน์ของสบู่ดำในการสกัดน้ำมัน กระบวนการต่างๆที่มีการใช้ในการผลิตไบโอดีเซล การปลูกสบู่ดำได้รับปัจจัยจากสภาพภูมิอากาศและชนิดของดิน ซึ่งผลกระทบต่อน้ำหนักเมล็ดและน้ำหนักสบู่ดำ ความสัมพันธ์ระหว่างผลผลิตของเมล็ดและปริมาณน้ำมันของสบู่ดำกับสภาพภูมิอากาศและดินส่งผลต่อการเจริญเติบโต การศึกษาการกระจายของสภาพภูมิอากาศต่อการเจริญเติบโตของเมล็ด วัตถุประสงค์ของการศึกษาคือการศึกษาการเปลี่ยนแปลงในน้ำหนักของเมล็ดและปริมาณน้ำมันจากการศึกษาใน 21 สถานที่เก็บรวบรวมจากมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน และความสัมพันธ์ต่อสภาพภูมิอากาศและประเภทของดิน ในการศึกษาภูมิอากาศสำหรับตัวแปรทั้งหมดเช่น สภาพภูมิอากาศช่วงอุณหภูมิเฉลี่ย 18.7 ถึง 22.3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 24.3 ถึง 28.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 9.9 ถึง 15.5 องศาเซลเซียส การกำหนดค่าปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ที่มีภูมิอากาศแห้งแล้งและกึ่งแห้งแล้ง สบู่ดำส่วนใหญ่จะเจริญเติบโตได้พื้นที่ที่กึ่งแห้งแล้งและพื้นที่เขตภูมิอากาศกึ่งชื้น สบู่ดำสามารถเจริญเติบโตได้ทั้งในดินที่เป็นกรดและดินที่ เป็นประเภทแคลเซียม การปลูกสบู่ดำในพื้นที่แคลเซียมถือว่ามีความเสี่ยงจากความแห้งแล้ง ส่งผลต่อน้ำหนักเมล็ดและปริมาณน้ำมันต่ำ ในดินมีความอุดมสมบูรณ์มากจะมีความชื้นและมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ดังนั้นจึงมีทางเลือกในการปลูกในภูมิภาคกึ่งเขตร้อน การสกัดน้ำมันจากเมล็ดสบู่ดำสามารถทำได้ 3 วิธี คือ การสกัดน้ำมันจากสบู่ดำโดยใช้คาร์บอนไดออกไซด์ การสกัดด้วยระบบไฮดรอลิก และการสกัดด้วยระบบอัดเกลียว การศึกษานี้เป็นการศึกษาการออกแบบของกระบวนการซูเปอร์คริติคอลคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อตรึงไตรกลีเซอไรด์จากสบู่ดำ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของน้ำมันที่สกัดจากสบู่ดำ ผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าน้ำมันที่มีคุณภาพดีโดยใช้วิธีการสกัดซูเปอร์คริติคอลคาร์บอนไดออกไซด์ แต่วิธีการนี้ไม่เพิ่มความเข้มข้นของไตรกลีเซอไรด์ในน้ำมันที่สกัดจากสบู่ดำ ผลของการออกแบบการทดลอง RSM ชี้ให้เห็นว่า อุณหภูมิและค่า SSR เป็น 2 ปัจจัยหลักที่จะมีผล ต่อความเข้มข้นของไตรกลีเซอไรด์ นอกจากนี้ผลการทดลองมีความสอดคล้องกับผลการจำลอง RSM และแสดงความเข้มข้นของไตรกลีเซอไรด์ในการสกัดแบบซูเปอร์คริติคอลคาร์บอนไดออกไซด์ การผลิตไบโอดีเซลและการวิเคราะห์ การไฮโดรไลซิสของสบู่ดำโดยปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนั้นจะควบคุมที่ 450 RPM ในชุดเครื่องถังกวนปริมาตร 1.5 ลิตร ปฏิกิริยาเอสติฟิเคชันเกิดขึ้นในเครื่องออโต
คุณสมบัติทางเคมีฟิสิกส์ของเครื่องจักรสกัดหยาบน้ำมันสบู่ดำนะคะ การทดลองนี้คือการหาผลกระทบของวิธีเครื่องจักรการสกัดผลผลิตทางเคมีฟิสิกส์ คุณสมบัติของน้ำมันที่สกัดผลที่ได้คาดว่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการออกแบบอุปกรณ์และกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการสกัดน้ำมันจากเม็ดสบู่ดำค่ะ ประสิทธิภาพในการสกัดได้ดำเนินการ เก็บตัวอย่าง 4 เมล็ดนะคะ ได้แก่เมล็ด แก่นเมล็ด เมล็ดบด และแกนเมล็ดบดค่ะ การสกัดที่อุณหภูมิ 4 อุณหภูมินะคะ ได้แก่ 25 องศา 50 องศา 60 องศา และ 80 องศาค่ะ และช่วงเวลา 3 ช่วงเวลาที่ทำให้อุณหภูมิร้อนขึ้นนะคะ คือ 600 วินาที 1,200 วินาที และ 2,400 วินาทีค่ะ เวลาที่ทำให้อุณหภูมิร้อนขึ้น คือช่วงเวลาที่ตัวอย่าง เก็บไว้ที่อุณหภูมิที่ต้องการ เช่น อุณหภูมิในการสกัดที่ถูกบีบเมล็ดระหว่างการสกัดน้ำมันค่ะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างการทดลองของเครื่องจักรในการสกัดน้ำมันจากสบู่ดำค่ะ ผลผลิตอุณหภูมิในการแยกน้ำมันนะคะ ที่ได้ด้วยเครื่องจักรกลแยกสีค่ะ การทดลองแสดงให้เห็นว่าการบดเมล็ดสบู่ดำก่อนที่จะสกัดน้ำมันด้วยเครื่องจักรกลจะให้ผลผลิตน้ำมันที่สูงขึ้นและมีประสิทธิภาพ ในการสกัดสูงขึ้น อุณหภูมิที่สูงขึ้น และระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ผลผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นค่ะ การศึกษาในครั้งนี้นะคะ ชี้ให้เห็นว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมมากที่สุดสำหรับการสกัดเชิงกลของน้ำมันจากสบู่ดำที่อุณหภูมิ 60 องศา การเพิ่มอุณหภูมิการสกัดจะส่งผลให้การเพิ่มค่าของกรดไขมันอิสระค่ะ การผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพนะคะ เชื้อเพลิงชีวภาพได้มาจากผลผลิตทางการเกษตรค่ะ เช่น อ้อยและข้าวโพดนำมาผลิตเป็นเอทานอลและเมล็ดพืชที่ให้น้ำมันทำเป็นไบโอดีเซลค่ะ การผลิตที่เหมาะสมนะคะ วัตถุดิบต้องเป็นแบบไดนามิกที่มีความสำคัญในเชื้อเพลิงอุตสาหกรรมค่ะ สบู่ดำได้รับการส่งเสริมเป็นพืชพลังงานในการผลิตไบโอดีเซลในเขตร้อนในแอฟริกานะคะ สบู่ดำถือว่าเป็นพืชที่ดีและเหมาะสมสำหรับการผลิตไบโอดีเซลค่ะ แผนสำหรับการผลิตสบู่ดำในประเทศซิมบับเวนะคะ ส่วนใหญ่ส่งเสริมการผลิต โดยไม่ได้ให้ความสนใจค่ะ ปัญหาทางด้านเทคนิคที่สำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิต และคุณภาพของเม็ดสบู่ดำและวัสดุปลูกที่ยังไม่ได้คุณภาพค่ะ การผลิตสบู่ดำจะขึ้นอยู่กับศักยภาพของพืช ซึ่งเป็นพืชในเชิงพาณิชย์ค่ะ มีความต้องการสำหรับการพัฒนาของผลิตภัณฑ์ในการปฏิบัติสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพของการเพาะปลูกสบู่ดำในซิมบับเวค่ะ ของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep?